รีวิว Dragonball Super นะครับผม Master Star Piece นะครับ The Frieza นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่างาน เอ็ม เอส พี นะครับผม น่าจะเป็นงานรุ่นน้องของ เอส เอ็ม เอส พี นะ หรือว่า Super Master Star Piece นะ อันนี้น่าจะเป็นงานรุ่นแรก ถือว่าเป็นงานค่อนข้างเก่านะ ชุดนี้ จริงๆอ่ะ งานเนี้ย เอ็ม เอส พี เนี่ยทำออกมาดีหลายตัวนะครับผม แล้วก็ผมก็เก็บจนครบแล้ว แต่ว่าน่าเสียดายที่ว่าผมขายไปเกือบหมดแล้วนะครับ ยังไม่ได้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเลยเนาะ ตัวนี้ผมก็ขายไปแล้วนะครับ ก็เลยขอโอกาสเอามาทำคลิปก่อนที่จะส่งให้เจ้าของนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับเป็นฟรีเซอร์ร่างสมบูรณ์เนาะ แต่ว่ายังไม่แบบ full power ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า full power ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกล้ามมันจะแบบบึกกว่านี้นะครับผม อ่า ด้านหน้ากล่องครับผม ด้านข้าง ด้านหลังครับ อีกข้างหนึ่ง ข้างบนเป็นรถแมวท้องนะครับ งาน เอ็ม เอส พี เนี่ยคือคิดว่าน่าจะหายากมากๆนะครับ บางตัวนะ ยิ่งฟรีเซอร์นี่คือบอกว่าราคาน่าจะแพงที่สุดในบรรดาในชุด เอ็ม เอส พี นะ เพราะว่าน่าจะหายากมากๆนะครับผม อ่ะ ในกล่องนะครับจะประกอบด้วยชิ้นส่วนลำตัว ส่วนหัว หาง แล้วก็ไม่เชิงก้อนคำนะ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ฐานตั้งหาง ประมาณนี้ การมันล้มนะครับ แต่ว่าผมลองวางแล้ว มันไม่ล้มนะครับผม ยืนได้นะ โดยที่ไม่ต้องใช้ฐานเลย แต่ปกติวางก็เอาตั้งไว้ก็ดี เผื่อมันล้มเนาะ นี่ สเกลจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวว่าสูงๆให้ก่อนเลยส่วนสูงประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ตั้งแต่พื้นถึงปลายหัวของมันนะครับ หายากนะ ถือว่าหายาก แล้วก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ ถ้าจะตามเก็บให้ครบปัจจุบันนะ ผมว่าลำบากอยู่นะ ถ้าให้ครบทุกทุกชุดนะนะ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับผม อ่า ถือว่าเป็นงานกล่องงานหนึ่งที่ผลิตออกมาและทำรายละเอียดได้ดีทีเดียว อ่า อันนี้ถือเป็นงานกล่องนะ งานกล่องชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ชุด เอ็ม เอส พี อ่า พื้นลำตัวเนี่ยจะเป็นสีขาว แต่ว่าไม่ได้ขาวจั๊วนะครับผม ตามกล้ามเนื้อเนี่ย เห็นไหม ก็จะมีลง ลงสีอื่น ที่มันจะสีขาวนะครับ ให้มันดูมีมิติเห็นไหม กล้ามหลังเนี่ยจะดูมีมิติ <coughs> เผลอๆผมว่าสวยกว่างานจับฉลากในชุดปัจจุบันนะอ่า แล้วก็ ส่วนสำคัญก็คือเนี่ย ส่วนที่เป็นสี เนี่ยครับน้ำเงินนะครับ ถ้าผมพูดสีผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีผมตาบอดสีเนาะ เนี่ย ผมเน้นจำเอานะครับ เนี่ยที่เป็นหัวไหล่แล้วก็ เนี่ยเขาเรียกอะไร ตรงแขนตรงเท้าตรงตัวนะครับ จะเป็น เรียกว่าสีใสดีกว่าสีใสเนาะ อ่าใสแบบมีสีงงปะ เห็นไหม เนี่ย อารมณ์มันเหมือนคริสตัลนะครับผม เนี่ย อ่า แล้วก็ตามลายกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะมีการลงไฮไลท์อย่างที่ผมบอก ข้างหลังก็มีนะครับ อ่าส่วนหน้าอกก็มีนะ ถ้าบอกมาโคตรดีผมบอกเลย เนี่ย ตามข้อพับตามรอย หางอะไรเงี้ย มันจะเป็น เงาแสงสะท้อนอะไรพวกนี้นะครับผม อืม ยิ่งหน้านี่แบบ เนียบมากกล้องไม่โฟกัสอีกประมาณนี้เนาะ รายละเอียดกล้ามเนื้อคือแบบ เป๊ะมากนะครับ กล้ามหลังกล้ามอก กล้ามหลังแขนคือแบบ <laughs> ปั้นเป๊ะมาก เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าฟรีเซอร์ผมจัดตู้ยังไงนะครับผม ผมยกให้เจฟีดเลยช่องหนึ่งนะครับเต็มๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นยังไงครับผมสวยกันไหมครับ แต่ว่า ในรูปเนี่ยผมขายไปหลายตัวแล้ว ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้ที่เพจ DB Toys Model นะครับผมตอนนี้ผมก็ ขายบอกเลยว่าขายหมดเลยนะครับ ลงราคาไว้หน้าเพจเรียบร้อยนะครับถ้าใครสนใจก็ เลื่อนดูราคาหน้าเพจได้นะครับแล้วก็ inbox มาสอบถามนู่นนี่นั่นได้นะครับผมขอรูปเพิ่มเติมพวกนี้นะครับ สำหรับคลิปฟรีเซอร์ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ติดตามได้ที่เพจ DB Toys Model นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ